เอ้ยเราไผกันจะเป็นย่านบ่ได้กิน
กินกินให้เขา ให้เขากิน
ยับออกแน่
กินก็กินแต่ตอนนะเว้ยอาบ่ได้กินผัก
เอาผักใส่
ลูกไทยอันนี้
ใส่ผักแหนมจะมีวิตามิน
แต่ว่าเราอยากกิน
เอาแม่ อันแรกลูกไทยดงกินแต่ตอน
กุ้งคนนี้ค่ะ
ยับถือออกใกล้ๆ
อืม
ใส่
ผู้ใหญ่
ลงไป
บ่
เขา
สอนอยู่น้องก็อีก
เอาเลย
เออลองไปสอนอยู่น้องนะไปเรื่องงบใกล้แหละกินฮะ
แค่ สอนอยู่น้องก็อีกแค่ป่ะนี่
เอาเพชรลงในไปอย่างนี้ต้นน้อยๆมันจะเอากินเด้อคนจะไปอาบน้ำเด้อ
เนี่ยบอกว่าไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำก่อนจะมากิน
ใส่บ่ใส่
เอาเฮ็ด
ยับออกให้ผู้ใหญ่เขาบอกคิดนะใกล้ๆ
ยับออกยับออกมานี่เอาผู้ใหญ่เขา
กินกิน
กินเลยเข้ากับแม่
อืมอ่า
บัดลูกผู้อื่นหันออกเบิด
เออนั่นคือลูกเรา
อืมยังเป็นลูกเราแล้วแล้วเราบอกเรามา
บ่
อายานสีก็จะเป็นตอนน้อย
เพิ่นบอกว่าเออ
ก็จะเป็นตอนใหญ่ตอนนี้
เอียงจะเชื่อใจลูกจะบ่เชื่อบ่เชื่อเข้ามาตีลูกคอยอยู่เฮือน
อืม
เออ
ขนาดคอยบ่เห็นกับหูกับตาหันแม่น
อืม
อันนี้แปดโมงปลายแล้วเราบ่ทันอัดปาก
เชื่อไอ้ลูกเขาเองเลย
ลูกคอยไขประตูขึ้นจะเอารถเขาแลนมากบัดนี้มันบอกว่า มันบอกว่าติวนั่งไปนั่งทางแม่หมอมันเอาไว้ไว้กินมันอยู่ในหนองมึงเค้ก
บุ้งก็แจกแล้วไปไหนมันแสบ
ไปนั่งขางลูก
มาแต่แม่แอน
ปรุงใส่หยังละปิ
เอาเอาเอา
เยอะ
ใส่น้ำปลา
เฮ้ย
เอาบ่เบิ่ง
พอเลย
บ่บ่บ่
แต่บ่มีบักนาว
สวยจะกะ
มีอยู่หน้าของมีเบิร์ด
เพชรเร็วครับ
อันนี้พ่อเดี๋ยวอยู่โต๊ะเนี่ยปี
นี่จะอยู่ตัวนี้นี่น้ำข่อยนี่
อืม
บ่ทันได้ใส่บักพริกตีตัวนี้ค่ะ
อืม
ตุ้ยถ้าใส่มักพริกได้ตุ้ย
เอ้ยซ้ำมาบ่ใส่เด็กหน่อยกินสั่นผมบ่เห็นปรุงให้
มาเอายัง เออเดี๋ยวเว้ย.